หกนัดนะครับชนะไม่มีครับผมเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปห้านัดครับผมก่อเนี่ฮะมาดามแป้งแก้เคสครับผมทำผมทรงใหม่ครับแพ้เยอะเลืเกินเอาครับเกมเริ่มแล้วครับผมเราดิ้นเกียร์บอลก่อนเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยมาอีกางไรครับกะจะเลี้ยงเข้าโกครับไม่ผ่านหรอกฮะที้กระโดดก่อนกันเลยครับเอาเคลียร์ไปก่อนครับเดี๋ยวต่อกันแมตช์หน้าเสมอือนไหมเอ้าจุดโทษเลยโอ้

โหเบาไปหรือเปล่าครับชิปครับชิป๋อเรียบร้อยครับตรงกลางครับเอาฝากด้วยครับผมต่อร้องนะครับโหเรียบร้อยครับตลอดมันไม่มาเลยว่ะยอดเลยเอาครับเกมเริ่มครับผมเบนฟอร์ดเจอกับอิเซนอลสิตคิวเดียนกี้ครับเฮ้ ไอ้กโลกกันเดินนะวะโคุณเพิ่งกระโดดเลยครับตรงนี้ขึ้นนำเบนฟอร์ดไปแล้วครับนี่ครเฮ้ยใจเย็นครับลงก่อนครับอะไรทำไรทำไรเฮ้ยอะไรวะโลกันเดินนะ What emphatic finish that an is. ครับจังหวะนี้ครับนั่นแหละครับเรียบร้อยครับโอ้โหขึ้นนำทันควันครับนี่ครับเปิดไปครับลุกสูดครับยางบอลหน้าแล้วก็จิ้มเรียบร้อยครับเจอร์รี่ฮาร์แลนด์นะฮะตาไปได้ที่ครับ เกมเริ่มครับผมอาบีซาวบวกเ<อ>จอก,กับอาร์เซนอลในศึววกยูฟรรร่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ,วบวกคุสเตจหมดยิงมาเสรยงครับจ่ายผิดซะงั้นฮะอ้าวเอาจาังหวะนี้ครับเรียบร้อยครับผมที่นำซาวบวกไปแล้วครับอาร์เซนอลฮะ ก่ข,ขึ้นนำไปก่อครับเข้าคนหนึ่งลองคนหนึ่งนะครับเอาอีกแล้วครับผมโอ้อร์อล์คืทัสเซา f ้ p o s i t i เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่้โห นี่ดูนะครับโหสูสีเลยฮะแกมเริ่มครับผมอัสนนลเจอกับริววูครับสดจากอิมิเลเชียมครับอ้าวเอ้าไม่เข้าบอลโอ้โหอกแล้วครับ ใจกว่เนี่โอ้โหมันเกวิงก่งไปเลนม่น่าเชื่อโอ้โหแต่ระเการขับบอลน,นี่รืผัวแกมเรื่องครับผมเ <c oughs> ชฟฟิลเจอกับแมสนอลครับ I'm Derek Ray and today they must show a more positive attitude. Press the ball higher up the field and show some guidance they... Scott with the details. Yeah, it was a pass... Oh hang on, Alex, picture! Oh some Well here's the replay, and just look how quickly they break forward The keeper has no time to react. What a good. Good looking ball. Oh, good looking ball. Now McBurney. Could be dangerous. <laughs> what a good place to win it back. And let's see what it leads to. Angles it back. <laughs> oh, what? An equalizer in the closing. Yeah, สตาร์ทเลยครับผมโอ้โหสามแต้มสำคัญด้วยนั่งมายิงเรืทีสุดท้ายแล้วนี่ครับ<อ>วันนี้ได้มาชนะหนึ่งครับนี่